คุณเคยสงสัยไหมว่า ทุ่งนาอันสงบสามารถซ่อนความลึกลับที่น่ากลัวได้หรือไม่ เช้าวันหนึ่ง หญิงสาวเดินลงไปในผืนนาสีเขียว แต่สิ่งที่เธอสัมผัสกลับไม่เหมือนวันไหนๆ โคลนเย็นจับเท้าเธอแน่น เสียงลมและกบเงียบหายไป ราวกับธรรมชาติทั้งผืนนากำลังรอคอยบางสิ่ง แล้วบางสิ่งจากใต้โคลนเริ่มขยับ ช้า หนัก และมั่นคง สายตาของเธอจับจ้องสิ่งที่เงียบสงัด หัวใจเต้นรัว และทุกการเคลื่อนไหวของผืนนาทำให้ความกลัวเพิ่มขึ้นทุกวินาที คุณคิดว่ามันเป็นเพียงภาพหลอนของเธอหรือ ผืนนาแห่งนี้กำลังซ่อนความลึกลับที่ไม่ควรแตะต้อง เธอจะเอาชีวิตรอดได้ไหม และสิ่งที่อยู่ใต้ผืนนาคืออะไร อย่ากะพริบตา เพราะทุกวินาทีสามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ชีวิตของหญิงสาวท่ามกลางทุ่งนา ยามเช้าหมอกบางลอยต่ำเหนือผืนนาสีเขียว กลิ่นดินเปียกน้ำลอยเข้าจมูกของเธออย่างชัดเจน หญิงสาวก้มหน้าดำนา มือสัมผัสโคลนเย็นเฉียบ ความเย็นนั้นไหลซึมขึ้นตามฝ่ามืออย่างช้า เสียงกบร้องแว่วอยู่ไกล เสียงลมพัดให้ต้นข้าวเอ็นตัวเสียดสีกัน เกิดเสียงเบาเหมือนใครกระซิบ เหงื่อหยดลงบนคอ ไหลช้าไปตามแผ่นหลัง หัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จู่ๆเท้าของเธอจมลึกกว่าปกติ โคลนดูดรั้งเหมือนมีแรงบางอย่างจับไว้ เธอหยุดหายใจชั่วขณะ ความเย็นแล่นขึ้นถึงข้อเท้า ความรู้สึกนั้นไม่เหมือนดินธรรมดา มันแน่น และแข็ง เธอขยับเท้าอีกครั้ง แต่กลับสัมผัสกับพื้นผิวที่เรียบเกินไป ไม่ใช่รากข้าว ไม่ใช่ก้อนหิน เสียงลมเงียบลงอย่างประหลาด กบเงียบหายไปจากทุ่ง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ เธอก้มมองลงไปในน้ำขุ่น แสงแดดสะท้อนเป็นเงาบิดเบี้ยว เงานั้นเหมือนรูปร่างของบางสิ่ง หัวใจเริ่มเต้นแรง มือสั่นจนต้นกล้าข้าวหลุดจากนิ้ว ผิวน้ำกระเพื่อมเบาๆ มีบางอย่างขยับใต้โคลน ช้า หนัก และใกล้ขึ้น เธอรู้สึกถึงแรงกดที่ข้อเท้า ความเย็นเปลี่ยนเป็นความอึดอัด ลมหายใจเริ่มถี่ กลิ่นดินเปลี่ยนไป กลายเป็นกลิ่นคาวจางๆ ลอยขึ้นมาพร้อมฟองอากาศเล็กๆ ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เสียงในทุ่งยังคงเงียบงัน ขณะที่โคลนรอบเท้าเริ่มยุบตัวลงอีก บางสิ่งใต้ผืนนาเริ่มขยับชัดเจนขึ้น แรงนั้นดึง ช้า มั่นคง เธอพยายามทรงตัว แต่พื้นดินกลับอ่อนยวบ ราวกับทุ่งนาทั้งผืนกำลังเปิดปากรแน่นอน ฉันจะต่อเรื่องนี้ให้ยาวขึ้นอย่างละเอียด โดยใช้บรรยายให้ชัดเจนและเพิ่มความตึงเครียดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เหมาะสำหรับการเล่าเสียง อ่านได้ชัดเจนและสร้างความลุ้นระทึกให้ผู้ฟัง ร่างของเธอสั่นไปทั้งตัว ความกลัวไหลซึมเข้ามาในทุกเส้นประสาท มือพยายามจับต้นข้าวเพื่อประคองตัว แต่ต้นข้าวก็โอนเอียงและสั่นตามแรงดึงจากใต้ดิน น้ำขุ่นรอบข้อเท้าเริ่มกระเพื่อมแรง คลื่นเล็กๆซัดเข้าหาเธอราวกับมีมือ invisible ดึงเธอลง หัวใจเต้นรัว เหงื่อไหลลงตามหน้าผาก และทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้น กลิ่นดินคาวและน้ำเน่าคลุ้งเข้าจมูก ทำให้เธอสำลักเบาๆ และรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งอยู่ใต้พื้นผิว มันไม่ใช่ปลา ไม่ใช่กบ แต่มีแรงบางอย่างที่ไม่อาจมองเห็น เธอเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า หมอกยามเช้าคลายตัวแล้ว แต่ทุ่งนากลับเงียบผิดปกติ แม้เสียงลมยังคงพัดเบาๆ แต่ไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือกบ ความเงียบทำให้ความรู้สึกแปลกประหลาดเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันโคลนรอบๆข้อเท้าเริ่มขยับ ช้า และหนักแน่น เหมือนว่ามีมือขนาดใหญ่จับเธอไว้ใต้พื้นดิน แรงนั้นดึงเธอเข้าหาน้ำขุ่นทีละน้อย แต่เธอไม่สามารถก้าวถอยหลังได้ มือของเธอสัมผัสอะไรเย็นจัด มันไม่ใช่โคลนธรรมดา เหมือนผิวหนังบางอย่าง ลื่น และเหนียว แรงดึงไม่อาจต้านได้ เธอพยายามก้าวขาออกจากรอยน้ำ แต่ขาเหมือนถูกยึดไว้ ความหวาดกลัวกระจายทั่วร่าง ใจเต้นแรงจนเหมือนจะกระโดดออกจากกอก เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในความเงียบ เสียงนั้นเหมือนคนพูดใกล้หู แต่เมื่อเธอเงี่ยหูฟัง กลับไม่มีใครอยู่ เพียงเสียงโคลนยวบและซับน้ำอย่างช้าๆ ดวงตาของเธอเริ่มมองเห็นภาพเลือนรางใต้ผืนนา เงาดำๆเคลื่อนไหว รูปร่างบางอย่างเหมือนมีแขนขา ช้าๆคลานขึ้นมาจากโคลน แต่ไม่เต็มร่าง เหมือนครึ่งหนึ่งถูกซ่อนอยู่ใต้น้ำ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที เหงื่อเย็นชื้นไหลลงหลัง มือของเธอพยายามคว้าต้นข้าว แต่ต้นข้าวก็เอนตัวไปตามแรงดึงของบางสิ่ง แรงนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ เธอกรีดร้องเบาๆ เสียงกรีดร้องของเธอก้องในทุ่งนาเปล่า แต่ไม่มีใครตอบกลับ เพียงความเงียบและแรงดึงจากใต้โคลน โคลนรอบข้อเท้าเริ่มดึงสูงขึ้น จนถึงเข่า เธอพยายามถอยหลัง แต่ขากลับจมลึกลงไปอีก เหมือนพื้นดินกลืนเธอเข้าไป และทุกครั้งที่เธอพยายามลุกขึ้น แรงดึงกลับแข็งแรงขึ้น ดวงตาของเธอมองเห็นเงาสีดำเลือนรางเคลื่อนตัว ช้า แต่มั่นคง มันใกล้ขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เหมือนรู้ว่าเธอกำลังหวาดกลัว เสียงลมหายใจของเธอเริ่มไม่สม่ำเสมอ กล้ามเนื้อตึงตัว และมือสั่นอย่างรุนแรง ความพยายามทุกอย่างเหมือนไร้ผล แรงดึงยังคงเพิ่มขึ้น ราวกับพื้นดินมีชีวิต เธอพยายามเรียกชื่อใครสักคน เสียงก้องของเธอถูกกลืนไปในทุ่งนา เหมือนมีความว่างเปล่ากลืนทุกเสียง และโคลนที่จับเท้าเธอแน่นขึ้น ราวกับยืนยันว่าเธอไม่อาจหลบหนี น้ำขุ่นรอบตัวเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้น เหมือนมีแรงบางอย่างขยับอยู่ข้างใต้ แรงนั้นหนักจนเธอรู้สึกว่าขาอ่อนแรง และหัวใจแทบหยุดเต้น เธอพยายามก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่ขาของเธอจมลึกลงไปเรื่อยๆ มือจับต้นข้าวแน่น แต่ต้นข้าวเอนตัวตามแรงดึง ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนผิดปกติ และทันใดนั้น บางสิ่งยกเธอขึ้นจากพื้น แรงดึงนั้นไม่ได้มาจากน้ำหรือโคลน แต่เหมือนแรงมืดบางอย่างใต้ดิน มันดึงเธอขึ้น ช้าๆ และมั่นคง เหนือเย็นชื้นไหลลงหลัง ลมหายใจของเธอหอบแรง เธอพยายามขยับมือขว้างไปด้านข้าง แต่แรงนั้นแน่นเกินกว่าที่จะต้าน ร่างกายของเธอเริ่มลอยเหนือผืนนา โคลนรอบเท้าและขาถูกดึงออกไป เหมือนถูกดูดเข้าสู่ผืนดิน แต่เธอยังคงอยู่เหนือผิวน้ำเพียงครู่หนึ่ง เงาดำที่อยู่ใต้โคลนเริ่มปรากฏชัดขึ้น มันมีรูปร่างมนุษย์ แต่ผิดเพี้ยน มือยาวเกินปกติ ปลายนิ้วเรียวแหลม และดวงตาไม่มีแสง เธอมองตรงมา หัวใจของเธอสั่นสะท้าน ปากเปิดกว้าง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา แรงดึงคงที่ และร่างของเธอเริ่มลอยไปตามโคลนที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ร่างดำเอนตัวเข้าหา ช้าช้า และมือยาวแผ่ขยาย ราวกับจะดึงเธอลงไปในความมืด ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลม ใบหน้าของเธอสั่นเครือ ความหวาดกลัวเกาะกุมทุกเส้นประสาท และโคลนรอบตัวเริ่มกระเพื่อมรุนแรง ราวกับทุ่งนาจะกลืนทุกสิ่งเข้าไป และสิ่งที่อยู่ใต้ดินกำลังยืนยันว่ามันมีชีวิต ร่างดำใกล้เข้ามา เงาของมันสะท้อนบนผืนนา และร่างของเธอเริ่มสูญเสียความมั่นคง มือเธอจับต้นข้าวแน่น แต่ต้นข้าวก็โอนเอ็นไปตามแรงดึง ทุกลมหายใจเหมือนหนัก ทุกเสียงหัวใจเหมือนระเบิด และสายตาของเธอจับจ้องไปที่เงาดำที่คืบคลานเข้าหาเธออย่างไม่รีบร้อน ความตึงเครียดในทุ่งนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แรงดึงไม่อาจต้าน และโคลนรอบขาของเธอยังคงเคลื่อนไหว เหมือนมันมีชีวิตและความตั้งใจ เธอพยายามร้องเรียก แต่เสียงก้องถูกกลืน และร่างดำยืดมือเข้ามาใกล้ มือเย็นและเหนียวราวกับน้ำเย็นจัด มันลากเธอลง หัวใจของเธอเต้นรัวสุดขีด เหนือเย็นชื้นไหลลงตามหลัง ทุกความรู้สึกบอกเธอว่าไม่ปลอดภัย และทุ่งนาทั้งผืนเหมือนรอคอยได้เลย ฉันจะเขียนตอนจบของเรื่อง ชีวิตของหญิงสาวท่ามกลางทุ่งนา ให้เป็นตอนจบที่สงบและสวยงามแต่ยังคงความตื่นเต้นและแฝงความลึกลับเอาไว้ เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกผ่อนคลายและประทับใจ แรงดึงค่อยๆเบาลง ร่างดำใต้โคลนหยุดเคลื่อนไหว และโคลนรอบข้อเท้าของเธอเริ่มคืนตัวเป็นปกติ เหมือนผืนนาเพิ่งจะหายใจอีกครั้ง หญิงสาวล้มลงคุกเข่าบนโคลน มือยังจับต้นข้าวแน่น ลมหายใจเธอหอบแรง แต่ความหวาดกลัวเริ่มค่อยๆลดลง เงาดำใต้โคลนค่อยๆเลือนหาย น้ำขุ่นสงบ และแสงแดดอ่อนยามบ่ายสาดลงบนผืนนา ทำให้ผืนนาเขียวชอุ่มเปล่งประกาย เธอก้มลงสัมผัสน้ำในคูนา มันใสสะอาด และเย็นสบายเหมือนน้ำฝนในฤดูร้อน ลมหายใจของเธอเริ่มสม่ำเสมออีกครั้ง หญิงสาวยืนขึ้น มองไปยังทุ่งนากว้างใหญ่ ทุกอย่างกลับสู่ความสงบ แต่ในใจยังคงมีความระแวงเล็กน้อย เหมือนเธอรู้ว่าใต้โคลนลึกๆยังมีความลึกลับบางอย่าง เธอเดินไปตามทางนา ปล่อยให้มือสัมผัสต้นข้าวและโคลนอุ่นใต้ฝ่าเท้า ความรู้สึกหนักอึ้งจากตอนแรกค่อยๆเปลี่ยนเป็นความอ่อนโยน เหมือนผืนนากำลังต้อนรับเธอกลับคืน เสียงนกกลับมา เสียงลมพัดผ่านต้นข้าว และกบร้องแว่วในระยะไกล ทุกอย่างเรียกคืนความมีชีวิตชีวา หญิงสาวยิ้มบาง น้ำตาไหลช้าๆแต่เป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ เธอหันมองผืนนาเขียวกว้างใหญ่ แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยใจที่เข้มแข็งขึ้น เธอรู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ แต่ทุกครั้งที่เธอยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งนา เธอจะรู้สึกถึงความสงบ และความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ผืนนาไม่เพียงเป็นแค่